สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมโอจูนไบโอนะครับคันนี้จะพิเศษกว่าหลายๆคัน ตอนนี้นะครับเรามาดูที่เทอร์โบนะครับว่าภายนอกจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับ อันนี้คือ เอ อาร์ ห้าแปด นะครับ เป็นตัว ball bearing นะครับผมลูกขนาดใหญ่ประมาณนี้นะครับ
จัดไปครับผมโบ เอ อาร์ ห้าแปด กับคันนี้ Remap Stand Alone เดี๋ยวไปฟังพี่โอ๊ตอธิบายรายละเอียดแล้วชมออกตัว จัดไป
คันนี้นะครับ เลือกติดตั้งเทอร์โบ Garrett เอ อาร์ ห้าแปด นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย มีหัวฉีด เก้าสี่เจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เบิ้ลๆเนี่ย boost ก็มาได้เหมือนกันนะครับ คือโบตัวเนี้ยต้นอ่ะอาจจะด้อยนิดๆนะครับ แต่ว่ากลางปลายอ่ะวิ่งโอเคนะครับผม อันนี้เราปิดกล่องพ่วงให้ดูเลยนะครับ ไม่เปิดกล่องพ่วงนะครับ เดี๋ยวมาดูอัตราเร่งกันนะครับผม ขับลื่นนะครับผม ขับลื่นจะเห็นว่าอัตราเร่งดีมากนะครับ แล้วก็ กลางท้ายแรงแน่นอนครับ ใครสนใจลูก เอ อาร์ ห้าแปด เนี่ยติดต่อมาได้นะครับผม
แรงแบบนี้ต้องมาจัด จัดไป